ญาติมิตร
ได้ทำบุญอุทิศหา
ได้ทำบุญอุทิศหา
ถึงคุณพ่อชี
ถึงคุณพ่อชี
ขอให้พ่อช
ขอีให้พ่อช
จงีมารับ
จงมารับ
หากรับแล้ว
หากรับแล้ว
หากตกทุกข์
หากตกทุกข์
ขอให้พ้นจากท
ขุอให้พ้นจากทุกข์
กข์ หากถึงสุข
หากถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดและนานเทิน
ครับ ต่อไปกสิได้กล่าวเอิ่นดวงวิญญาณก็ขอโอกาส กราบถวายความเคารพ หลวงพ่อพระครูภัทรจิตตาภิรมย์เจ้าคณะตำบลนางงามเขตสอง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสมุสุรชัย คัมภีรธัมโมเจ้าคณะตำบลนาเลิงตลอดจนพระมหาเถรานุเถระ ผู้มีอายุการพรรษามากกว่ากับผม และทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพขอเจริญพรญาติโยมต่อไปกระตั้งจิตตั้งใจ เอิ้นขวัญดวงวิญญาณ คนของคุณพ่อชี่ย่ำดี เอิ้นเพิ่นให้มาเอาบุญกินข้าวกินน้ำเอิ้นแล้วจักมันสิมาบ่บุคือหนาวแต่บุกระไดบ่นี่ อ่าต่อไปก็ตั้งจิตตั้งใจ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัส สะ ภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ ฟังเอา เนื้อทาน เรื่องสังขารคิดให้ที ฟังเอาให้มันดีดี ชีวิตคนมานั้นบ่มีปันแต่งเอง เกิดมาก่อนจึงเพียงผู้เขาแต่งคือสังขารเนี่ย แล้วแต่บุญ สมภารแต่ละคนกระทำไว้ จังว่าคนในโลกากวง ทั้งปวงย่อมเป็นเนียนเนียโอ้ยนี่น้องบัว หลังคนเกิดมาก็พอเดือน ตายตั้งแต่น้อยลอยขึ้น สู่สวรรค์นี้ เปรียบประมาณคือพา คุณพ่อที่ย้ำเนียนั่นละนา เราได้ตายจากไปแล้ว มอ อะไร สุม เส มอ อะไร สุมเส ห่วง ลูกหลานอยู่ทั้งบ้าน มอ ห่วงเดินทั้งพี่ ตาย อีหลี บ่มี จง โอ้ ยเนน เจ้า ไปลงป้าอ้อลืมขอหน่วยมาคาม เสียงกองดังตามตาม วันพรางก็มองเฉย เราคือ ไปจำศีลมัวเพื่อนเที่ยว มาอื่น เจ้าไปเพื่อนน้ำเพื่อนละมอมาเฮือน ลูกอ่อน โอ้ยเนนอนการที่จอดจากฟ้า วันนากะหงมา ดาวและเดือนนั้นนา ลงลงเขาสู่เมน เมื่อลุน เน้นใจแสงมุ่งมา นกขาวจ้า มาคุณพ่อเชียง นั้นนา มาแล้ว ได้ตายจากไปแล้วไปเลย บ่มีลำ หมอคิดน้ำผู้อยู่บ้านลูกหลานน้อยเหี่ยว เจ็ดไปลายเทียที่เป็นพวงมา ให้หาพอทุกวันสิ้นนี้ คันได้ยิน คนอื่น ให้เดือนมา มือ นี่ทำบุญไปหาแล้ว เสียง เสียวเสียง คนเบา เสียง เครื่องไฟ ก้องสนานก้องสนาน คุณพ่อที่เอ้ยหัวใจโลกที่กาสะบันบ่เห็นเจ้าว่ายังมา คันลาดวงวิญญาณของคุณพ่อที่นั้นกันไปตัวฝากฟ้า ถึงฟ้านิมพานเมื่อนิวานไปถึงหมู่เทวดาเจ้า ขอให้เทวดาทาน ได้ดิ่งยานนสอดสอ ง มองเอาดวงวิญญาณของคุณพ่อชีว่านั้นในอันเจ้าว่าเต้ามา เจ้าอย่าไปสักษา ให้ มารับเอาของบุญนี้ ลูกหลานบ่เคย ลืมคุณ ลูกหลานนะบ่เคย ลืมคุณ ในด่วนมา เสด็จเจ้า มารับเอาเสียทอน มีทั้งหมอนสาเสือ มีเครื่องตกแต่งเนื้อผู้สามบาพันสบาย บางสกุลก็แต่งไว้ ทวงสิ่งอย่างก็มีหมดนะพี่น้องใจ ลันทดได้นั่งร้องคอยเจ้า พี่น้องเฮาก็มาพร้อม เตรียมน้ำหอมมาส่งสวย ผู้คนกำลังอยู่ย้อยย้อยมาเข้าว่าห่วมบุญนี่ กัน เจ้ามาแต่พูนโอ้ยอย่าไปแว ทางไหนให้ตั้งใจมาลูกหลานอยู่ทั้งที คัน เดินนี้ ไผเอืออย่ามัวเพื่อน ไปเวีย เดือพอเดินให้ค่อยพ้นค่อยแก่ กันค่าของมาป้องน้ำนี่ ดวงวิญญาณของคุณพ่อ ที่เอ้ยแม่นเจ้ามาถึงบ้านในค่อยยังตกทางนี้ นางโกธา น้ำสั่งกะจังแม่นหลายน้อเอาให้ อันลาตาลายทั้งสิ้น ย่านปัก เลือดไหล ลังเงียคุณพ่อเอ้ยเจ้าอย่าไปอยู่ยังเกียมมัวว่าป่ามอน มาหัวใส่กะตามทอน อย่ามัวงอนในนี้ เปล่งเงียโอ้ยในนอนอาหารกองอยู่จริงเพียงมากินเก่าว่าใบทางเงีย อยากเห็นนี้ อยากเห็นตัวอยากเห็นหน้า คำมา เลี้ยงมา ตาเวนหน่วย เคยจะป่วยห่วงแมงน้ำเคยกินข้าวห่วมผ้า บัดเดียวนี้นั่นนา เจ้าไปอยู่นอกินใส่ ลูกหลานเคยไปจังหันวัดว่าบ่มีเวร โอ้ยเดนองจิตขึ้นมา มันโดดแน่นอยู่จอมก็น้ำตาลังมานิ่มไหล ย้อนว่ามองไปเห็น ห้อยมือหมู่แล้วในทั้งไฟ เจ้าไปใส่บ่เห็นหน้า ถึง ยามมา บ่โอ้ อาวโอ้ยหอดยามหนาวกะจ้อยค่อยเจ้ากะบ่มา ตายเป็นผีนี่ไปแล้ว บ่ มีแนวสิคิดต่อ โอ้ยคิดขึ้นมามันหักแน่นอยู่พอลองพอลองบ่มีมือว่าลงใจ ไปอยู่ใส่กะตามทอน เสียขอวอนในโค้ง ดาว ขอจงดลวิญญาณของคุณพ่อจี มานั้นเจ้าเจ้าให้งูคงว่าเต้าขึ้นนี้ พวงพี่น้องโคตรเสือรอแต่รอวันกามนะแต่งเครื่องไทยท่านรับให้พ่อมานอถึงมา อยากกินยังบ่ขัดของ ไผกะพ้องในน้ำเจ้า โอ้ยมา กินข้าวน้ำลูกเต้า สิหาให้ว่าสู้กินเน มีไปเมื่อตลอดสิ้นละเนื้อเทียนปลาเผา ให้เลือกเอาแนวกินคันพอมา วันนี้ โลกได้เตรียมอาหารไว้ พระจังหันตักบานบ่ได้ขาดเต็มพร้อมท่านในแก้มพระสงฆ์นี้ หยาดน้ำลงถึงพื้นตอละนี้พื้นแผ่น อีมีนา มานั้นผลท่านเจ้าให้นำเอา เนี่ย มาอีหลีมาอิงเนียง มาจริงจริงมาคักแน่ มา อีหลีแท้แท้ให้เพิ่นได้ว่าดังใจ ขอให้หนาวไปจางตามทางขึ้นทางด่วนละยมมามา นให้อีกเว้นเราเล่าขึ้นสู่สวรรค์นี้ อย่าให้หนาวมาเกี่ยวกับผู้สุมาดนได้เป็นเทวบุตรเทวดา อยู่ถึงสวรรค์ฟ้า เนี่ยขอให้เทวดาทาน อินภูมิยมมาโลกนำผลทานสูงอยู่ให้เราได้ อยู่สบาย ขันเจ้าตายไปแล้วให้เจ้าอยู่มีสุขอันตรายความทุกข์ก็อย่าได้มาเนาะถึงเจ้า ให้แนวแดนสาล สวรรค์ภูมิสันยนยอนเจ้า อย่าได้นอ เดือดร้อนบุราเลือนเนีย เสือ มโน เสือ มโน เสือ มโน สาธุสาธุวิญญาณของคุณพ่อชี อยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อ่าต่อไป อ่าก็สิได้ว่าอวยพรให้เจ้าก่อนเนาะแต่สิว่าพระเทศแหล่บ่ให้พรหรือว่า ผู้ไปน้ำตาก็ไปน้ำตาผู้ บ่ได้ไปก็ฟังต่อเลยนะเทศปลอบใจผู้ไปน้ำตาต่อนะ อ่า อ้าว จังว่าในตอนนี้สันสิไวยนครไทย สาธาไทยทุกทุกทาน พ่อใหญ่เอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยทุกทุกทาน ขันนอนหลับให้เจ้าได้เงินเงิน สาธุ ขันนอนเตือนให้เจ้าได้เงินแสนเนื้อสาธุ ขันอยากได้น้องเงินล้านเมื่ออื่นวันที่ หนึ่งว่าท่านออกดอกนี้เขาไปออกวันที่สองคุณไม่ใหญ่ ขันผู้ใด ซื้อเลขซื้อรถน้อตานี้ก็ให้เป็นตัว รางวัลใหญ่หรือพ่อหรือแม่ หรือ ละสาธุเด้อ ทุกทุกท่าน อวยพรให้ ผู้สุข เอาตอนนี้ตอนสุดท้าย ตอนนี้ตอนสุดท้ายสุข มุ่งหมายสิได้ นา ทุกคนก็ที่ได้เดินทางมา ทุกคนก็ที่ได้เดินทางมา เรียนหนังสือเก่งๆเด้อแม่ใหญ่เด้อ ทุกคนก็ที่ได้เดินทางมา เป็น เวลา สมควรแล้วเป็น เวลา สมควรแล้วยกมือขึ้น บายบายตะวันใบคายละท่านจะจรแล้วนะ หากแม้นโยมมีงานหา หากแม้นโยมมีงานหา โยมมีศรัทธาให้ไปนิมนต์จันเด้อโอ้ยเด้อนางเด้อกะเด้อกะเด้อนางเด้อ นางเด้อจัง ปีกล้วยละกันศิลาโคกล้วยผา ผาคงละกันศิลาน้องน้ำลงอะลงเลงกะลงกะเลงลงเลงลงอะลงเลงกะลงกะเลงลงเลง จำมา ว่า จำใจ ว่าจำจา จำต้องพระ ห่างเฮ เสน่หา ทุนของมาร พระประหลัดสุธีนี้ ช่าง มีน้อย จำต้องพา จากโยมลา โอ้ โยมจากว่าก่อน สะท้อนใจ ไปละเด้อเขาดีสมพอดีที่สันมา เออ สั่งโยม ทุกทุกทานสินาแล้ว โห สุ คนสินา แล้ว หัว สุ คนเน นอน สวงสะเดือผู้เมาเหล้า เศร้าสะเดือ ผู้ไข่มวย เถือ สะเดือผู้ซื้อหวย ซื้อหลายอยู่นี่นั่งนี่ รวยสะเดือผู้เป็นข้า สิลาแล้ว โห สุข ที่นา แล้ว โอ้ สุข นอนสาธุเอาแหละญาติโยมทุกท่านทุกคน ท้ายที่สุดในการเรียกดวงวิญญาณ ของคุณพ่อชียำดีในวันนี้ก็สิ้นสุดอาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาบุญขออำนวยอวยพรขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวแล้วคือคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีที่ญาติโยมได้ร่วมกันสร้างกันกระทำตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยดลบันดาลหนุนนำส่งให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนนั้นจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธนสารสมบัติแม้ว่าคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังของศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนนั้นอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนสูงก็ช่วยดึงคนต่ำก็ช่วยดันคนเสมอกันช่วยประคับประคอง คนจองหองกับร้ายกลายเป็นดีอยากจะสนทนาพาทีด้วยขอให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนนั้นจงรวยรวยด้วยทรัพย์ภายนอกรวยด้วยทรัพย์ภายในกินกันไม่ไหวใช้กันไม่หมดมาทำบุญฟังเทศสวดมนต์ก็ดีในเมื่อนี้ให้หมดดีท่อกสสุขสุขคนเด้อคุณโยมเด้อเทศนาประโยชน์สานังท้ายที่สุดในการชี้แจงแสดงธรรมก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ลำดับต่อไปนะครับเนาะภาพที่ได้ถวายผ้าไตรองค์ฮดสงฆ์นะครับ เสร็จแล้วก็จะฮดสงฆ์พอฮดสงฆ์เสร็จเรียบร้อยนะครับจะขึ้นมา สู่พิธีอันเป็นมงคลนะครับจะเริ่มพระพุทธมนต์นะครับ ตามลำดับต่อไป อ่า ครับ ว่าตามตาเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมายังพันเต ติกิวลานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติกิวลานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าไตรจีวร พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับซึ่งผ้าไตรจีวร พร้อมบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ และ